การสีข้าว เป็นขั้นตอนการแปรรูปเบื้องต้นของข้าวเปลือกให้ได้เป็นข้าวสารหรือข้าวกล้องที่เหมาะสมสำหรับการนำไปรับประทานหรือแปรรูปข้าวเปลือกที่จะนำไปสี ต้องผ่านการลดความชื้นมาก่อนให้มีความชื้นประมาณ 13-15% การติดเครื่องโรงสีด้วยพลังงานไบโอดีเซล ทำความสะอาดข้าวเปลือกเพื่อแยกสิ่งแปลกปลอม เช่น ฟาง เศษพืช ฝุ่น ผง กรวด ทราย ออกจากข้าวเปลือก ถาดสำหรับใส่ข้าวเปลือก การกระเทาะเปลือก เพื่อที่แยกเอาเปลือกหุ้มเมล็ด ซึ่งเรียกว่าแกลบ ออกจากเมล็ดข้าว ในขั้นตอนนี้อาจจะใช้เครื่องกระเทาะ ซึ่งเป็นลูกยางสองลูกหมุนเข้าหากันด้วยความเร็วที่ต่างกัน หรือใช้เครื่องกระเทาะที่ทำด้วยแผ่นโลหะสองแผ่นบุด้วยหินหยาบเพื่อให้เกิดการเสียดสี นำข้าวเปลือกมาทำความสะอาดเพื่อคัดแยกสิ่งแปลกปลอม นำไปกระเทาะเปลือกเพื่อแยกแกลบ ขัดขาวเพื่อแยกรำ นำข้าวสารและปลายข้าวมาคัดขนาดเพื่อให้ได้ข้าวสารและปลายข้าว